สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะครูนานะคะ หรือคุณครูธันยนันท์ พุกประยูร ครูนาสอนวิชาภาษาไทยนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้ครูนาจะมาสอน ภาษาไทยให้กับเด็กๆชั้นป สอง นะคะ เด็กๆพร้อมกันหรือยัง พร้อมกันแล้ว เตรียมพร้อมกันแล้วนะคะ ไปกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในเนื้อหาต่อไปนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องรู้ก่อนนะคะว่า เราเรียนแล้วเราได้อะไรบ้าง เรามาดูจุดประสงค์นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้กันเลย หนึ่ง นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงคำที่มีสระเสียงยาวได้ถูกต้อง สอง นักเรียนสามารถแยกเสียงและรูปของสระได้ถูกต้อง สาม นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียนและทำงานส่งตรงเวลา นี่คือจุดประสงค์ที่เด็กๆเรียนแล้วเด็กๆต้องทำให้ได้นะคะ เด็กๆพร้อมที่จะไปเรียนรู้ยัง เด็กๆหยิบทักษะภาษามาด้วยนะคะ ดินสอยังลบ เตรียมให้พร้อมนะคะ เด็กๆ เราไปเรียนรู้กันเลย วันนี้คุณอาจะมาสอนสระนะคะ สระของเราแบ่งออกเป็นสองเสียงนะคะ คือสระเสียงยาว ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ครูนาจะสอนสระเสียงยาวก่อนนะคะ สระ คือเครื่องหมายที่ใช้ประสมกับพยัญชนะ เพื่อให้เกิดเป็น คำรูปสระบางรูปจะเขียนไว้ข้างหน้าพยัญชนะ หรือบางทีก็จะเป็นข้างหลังพยัญชนะ ข้างใต้พยัญชนะ หรือข้างล่างพยัญชนะ และสระที่ออกเสียงได้ยาวและนาน เรียกว่าสระเสียงยาว มีทั้งหมด สิบสี่ ตัว เรามาดูกันนะคะเด็กๆว่ามันมีตัวอะไรบ้าง สระอา เห็นไหมลากเสียงได้ยาว สระอี สระอือ สระอู สระเอ สระแอ สระโอ สระอ สระเออ สระเอีย สระอือ สระ อัว แล้วก็สระสองตัวนี้เราจะไม่ค่อยได้พบนะคะ แต่ก็มีใช้บ้าง ก็ คำว่าสระ ออกริ กับรึนะคะ เด็กๆนะคะ ลิกับรึรอเรือนะคะ ออกรอเรือ ออกเสียงรอเรือ เด็กๆคะคำที่คุณนายยกตัวอย่างมาเนี่ย เป็นแค่ตัวอย่างนะคะมีเยอะกว่านี้ คำพวกนี้คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวนะคะสระอามีคำว่ายา ยาย กา กาง ขา ข้าง เห็นไหมคะ คำหลังเนี่ยจะมีตัวสะกดแต่ใช้สระอาเหมือนกันต่อไปสระอีมีดี มีดีดคำว่าดีดเนี่ยมีตัวสะกดแล้วนะคะมีคำว่าตีกับตรีที่มีตอรอนะคะ มีกับมีด เห็นไหมคะ สระอือปืนฟืนขืนคืนยืน แล้วก็จืดเห็นไหมคะ พวกคำพวกนี้มีตัวสะกดหมดเลย สระอู ทู ถู หู ครู ตรูแล้วก็ภู นะคะ สระเอ เกเร เท เจ เห เซ เพเห็นไหมคะ สระแอแพ แล แข แจ แต่ แป คำพวกนี้คือคำที่ผสมด้วยสระเสียงยาวทั้งหมด แต่มีอีกเยอะนะคะเด็กๆทั้งมีตัวสะกดและไม่มีตัวสะกดแต่คุณนาเอาที่ไม่มีตัวสะกดก่อนแล้วก็มีตัวสะกดง่ายๆให้เด็กมาดูเป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆต้องฝึกเยอะๆนะลูก ต่อกันเลยนะคะเด็กๆสระโอโมโห โต โน โท โค เห็นไหมคะสระโอ สระอ หมอ หอ รอ วอยอ จอ นี่คือสระเสียงยาวนะคะต่อไปสระเออเธอ เจอ เกอ เผอ เมอ เทิม นี่สระเออนะคะต่อไปสระเอีย เมีย เสีย เพีย เขียน เรียนเทียม สระเอือมะเขือ เรือ เบื่อ เมื่อ เยื่อเผื่อ สระอัว ตัว หัว มัว ทั่ว ขัว กัว นี่เป็นสระอัวนะคะเด็กๆต่อไปสระลือกับลือรึกับรืออันนี้เราหาน้อยมากเลยนะเราเจอน้อยมากมีคำว่าลิศเนี่ยที่เราจะสังเกตหาฤทัยแปลว่าอะไร หาฤทัยแปลว่าดวงใจพฤหัสบดีนฤมลนี่ก็เป็นชื่อคนฤดู เลิกคฤหาสน์นี่ที่บ้านที่ใหญ่โตมากนะคะเด็กๆกฤษดาเป็นชื่อคนนะคะทฤษฎี ทฤษฎีที่ต้องปฏิบัติอมฤตนี่คือเป็นการเป็นอมตะนะคะเด็กๆคำสระเนี้ยเราจะหาดูได้น้อยมาก นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆพอจะเข้าใจสระเสียงยาวหรือยังสระเสียงยาวเนี่ยเป็นสระเสียงที่เราออกเสียงได้ยาวๆโดยไม่ขาดจนกว่าการกั้นลมหายใจของเราจะหยุดแต่ถ้าเป็นสระเสียงสั้นเนี่ยเดี๋ยวเด็กๆจะได้เรียนในคลิปวิดีโอหน้านะคะเด็กๆลองฝึกดูนะคะมันง่ายนิดเดียวอย่างเช่นคำว่าสระอะเงี้ย อะอะอาอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นอาแต่ถ้าเป็นสระอาก็จะเป็นอา ยาวได้เลยนะคะเด็กๆทีเนี้ยถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วคุณนาก็มีแบบฝึกแต่แบบฝึกหัดเนี้ย มันเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะของบทที่แล้วซึ่งเรายังทำไม่ครบแต่ว่ามันก็มีส่วนประกอบของการใช้สระมาครูนาก็เลยมาลองให้เด็กๆทำเพื่อเป็นการทบทวนด้วยว่าสิ่งที่เราเรียนไปแล้วเนี่ยเราลืมหรือไม่นะคะ เด็กๆหยิบหนังสือทักษะภาษานะคะแล้วก็เปิดหน้าสามสิบแปด หน้าสามสิบแปดก่อนนะคะเด็กๆเปิดหน้าสามสิบแปดก่อนนะ อย่าลืมนะคะด้านบนสุดเนี่ยเด็กๆต้องทำอะไรเขียนชื่อนามสกุลเลขที่ ชั้น ให้เรียบร้อยนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วเมื่อเสร็จทุกหน้าแล้วเด็กๆถึงถ่ายรูปส่งพร้อมกันทีเดียวนะคะเด็กๆอย่าลืมนะ สิ่งที่สำคัญเลยคือชื่อนามสกุลเลขที่ชั้น เพราะไม่งั้นเด็กๆจะ ส่งไปแล้วคุณครูก็จะไม่รู้ว่าเป็นของใครนะคะ คำสั่งนะคะเลือกคำเติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง แล้วอ่าน คำนี้ที่เขากำหนดให้คือคำว่าสี เด็กๆจะเติมสีอะไร คำว่าสีเนี่ยเด็กๆจะเติมอะไรคำว่าขาวกับขาว อะไรที่มันจะเติมคำต่อจากคำว่าสีแล้วได้ประโยชน์ ได้ประโยชน์ด้วยเป็นประโยคด้วยเห็นไหมคะ คำต่อไป น้ำ อะไรดีแก้ว หรือแก้วเห็นไหมคะ เด็กๆต้องดูด้วยนะคะว่าเราเมื่อเราเติมลงไปแล้วมันได้ความหมายไหมมันมีความหมายไหมมันเป็นประโยคไหมหรือเป็นคำไหมนะคะ หน้าสามสิบแปดนะเอาเสร็จแล้วต่อไปเปิดหน้าสามสิบเก้ารอเลยค่ะ แปดเสร็จแล้วเรามาต่อหน้าสามสิบเก้ากันนะคะเด็กๆหน้าสามสิบเก้านะคะทักษะภาษาอย่าลืม หัวมุมสุดตรงนี้เขียนอะไรคะ ชื่อนามสกุลเลขที่ชั้น โอ้เก่งมากเลยค่ะโอเคนะคะต่อมาแล้วก็ อ่านบทร้อยกองแล้วเลือกคำที่มีวอแหวนควบ เติมในช่องว่างวอแหวนนะลูกวอแหวนนะเห็นไหมคะวอแหวน กวักมือเรียกแตงกวาอยู่ข้างขวาคอยกวาดบ้าน เห็นพ่อนั้นแกว่งขวาน ควายป่าคานมาที่กว้าง ขวัญใจไปควานหา เรียกแตงกวามาอยู่บ้าง ความสุขไม่อ้างว้าง ควานช้างว่างเดินมาเคียง คำไหนที่มีวอแหวนเป็นควบกล้ำ นั่นหมายถึงวอแหวนต้องอยู่ตรงกลางนะคะ ไม่อยู่ท้ายสุด เด็กๆก็เอาคำนั้นอะขีดเส้นใต้เสร็จแล้วก็เอามาเขียน เข้าใจไหมคะ อย่างเช่นคำว่าควัก เด็กๆก็เอาดินสอวางไม้ทัดวาง แล้วก็ขีด แล้วก็เอาคำว่ากวักมาเขียนลงข้างล่างตรงนี้ โอเคแล้วนะ หาให้ครบทุกคำนะลูก หาให้ครบทุกคำ เด็กๆเปิดทักษะภาษาหน้าสี่สิบนะคะ หน้าสี่สิบ เปิดกันหรือยัง เปิดแล้วนะ ดูตามคุณครูเลยนะคะ เขียนคำใหม่โดยใช้คำขึ้นต้นตามที่กำหนด อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ ข้างบนเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ให้เรียบร้อย คำเขากำหนดว่าคำว่าแม่มด เด็กๆจะเขียน เอานี่เขามีมาแล้ว เขาบอกให้เรียนเขียนคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าแม่ มีแม่มดมาแล้ว ต่อไปแม่อะไรดี สักประมาณสามคำ อ่ะ สามคำ นะคะ แม่สามคำ เด็กๆต้องคิดนะ แม่อะไรดี สามคำ ต่อไปไฟ เขามีคำว่าไฟฉายมาแล้ว ห้ามซ้ำนะลูก ไฟอะไร สามคำ ตระ ตะ ตะอะไร สามคำ น้ำ ก็เขียนกันสามคำ ความอะไร สามคำ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไป แต่งประโยคจากภาพ เด็กกำลังทำอะไร เด็กกำลังนั่งทำอะไรอยู่คะ เด็กๆก็เขียนลงไป รูปนี้คือรูปอะไร อ่า เพชรค่ะ เด็กๆก็แต่งประโยคลงไป แค่นั้นเอง เข้าใจไหมคะ โอเคนะ ท้ายแล้วเด็กๆ ทักษะภาษาหน้า สี่สิบเอ็ด เปิดยังคะ เปิดแล้ว ต่อจากหน้า สี่สิบ เมื่อกี้ก็คือแต่งประโยคจากภาพ อันนี้รูปอะไร เต็นท์นะ เด็กๆ อันนี้เต็นท์นะคะ เต็นท์ เด็กๆจะแต่งเกี่ยวกับอะไรกับเต็นท์ เอาเขียนลงไป อันนี้คืออะไรคะ ไฟฉาย เขียนลงไป อันนี้คืออะไร ก้อนหิน ยุง อันนี้อะไรคะ หมู่บ้าน อ่า หมู่บ้านหรืออะไรก็แล้วแต่ ชุมชนอะไรก็แต่ เด็กๆก็แต่งลงไป เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนชื่อ นามสกุล เลขที่ชั้น ให้ชัดเจนนะคะ แล้วเมื่อเสร็จแล้วทุกหน้า เด็กๆก็ถ่ายรูปส่งในไลน์อัลบั้มวิชาภาษาไทย อย่าลืมนะคะ เด็กๆต้องเสร็จทุกหน้าก่อนนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ สระเสียงยาว หวังว่าเด็กๆคงเข้าใจนะคะ แต่ถ้าไม่เข้าใจเด็กๆสามารถกลับไปดูคลิปวิดีโอใหม่ได้นะคะ แล้ว ครูนาจะกลับมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง ไม่ปล่อยนะคะ ครูนาไม่ปล่อยจนกว่าเด็กๆจะเข้าใจ เราจะเรียนและเราก็จะไปเรื่อยๆ แล้วเราก็จะกลับมาทบทวน เพื่อดูว่าเด็กๆเนี่ย มีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด ถ้าไม่เข้าใจจะได้สอนใหม่นะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ การเรียนทุกครั้งหลังจากเรียนแล้วดูคลิปวิดีโอเสร็จแล้ว ถ้าเด็กๆมีเวลาเด็กๆควรจะกลับมาดูวิดีโออีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการทบทวนไปด้วยในตัวนะคะ เด็กคนไหนที่ทำได้ เด็กคนนั้นจะเก่งมากขึ้น จะเป็นเด็กที่เรียนเก่งนะคะ วันนี้คุณนาก็จบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะเด็กๆดูแลตัวเองเยอะๆ รักษาสุขภาพด้วยกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอทุกคนมีความสุขนะคะ